ถ้าท่านที่มีความต้องการจะตัดอบายภูมิเด็ดขาด ให้มีความรู้สึกว่าชาตินี้ตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่มี เป็นเปรตก็ไม่มีเป็นอสุรกายก็ไม่มีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่มีสำหรับเรา อย่างต่ำที่สุดเราจะเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความสุข หรือเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม ถ้ามีความต้องการอย่างนี้คือไม่ต้องการลงอบายภูมิ ให้พยายามตัดสังโยชน์สามรายการ สังโยชน์สามรายการข้อแรกก็หนึ่งให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องเป็นทุกข์มันต้องตาย ร่างกายของเราที่ทรงอยู่นี่มันต้องตายตายแน่ มีความเชื่อมันร่างกายต้องตายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก่อนที่ตายเราจะทรงความดีป้องกันอบายภูมิคือหนึ่ง ยอมเคารพนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือด้วยความเป็นจริง และรายการที่สามต่อไป ตั้งใจรักษาศีลห้าหรือกำหนด10ให้ครบถ้วน อันดับแรกจะรักษาศีลห้าให้ครบก็ได้ต่อไปก็รักษากำหนด10ให้ครบถ้วน ถ้าอย่างนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน ที่ปฏิบัติได้อย่างนี้ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมด ที่ทำมาแล้วแต่ในอดีตกระทั่งปัจจุบัน จะไม่สามารถให้โทษท่านคือเวลาท่านตายแล้วบาปทั้งหมดไม่สามารถลงโทษ คือมีกำลังบุญเหนือบาป แล้วท่านก็ไม่ต้องตกนรกเพื่อการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเป็นต้นมาในกาลก่อน ก็มีอย่างเดียวถ้าตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างตามกำลังใจ พ้นจากความเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมกลับมาเกิดเป็นคน ตายจากคนใหม่ก็เป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างตามกำลังบารมี รวมความว่าไม่ต้องลงอบายภูมิ แต่ว่าถ้าทำได้อย่างนี้ถึงไม่จะกลับมาเกิดเป็นคนก็เป็นคนไม่มากนักไม่นานนักไปนิพพาน ถ้ามีกำลังใจอย่างต่ำ ก็เกิดเป็นคนอีก7 ชาติ ถ้ามีกำลังใจอย่างกลางก็เกิดเป็นคนอีก3 ชาติ ถ้ามีกำลังใจเข้มข้นก็เกิดเป็นคนอีกชาติเดียวเป็นปณิพาน